สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนครับ มากินข้าวนำกันครับ ซอยจุ๊แซ่บๆ มื้อนี้ โอ้ย แซ่บขนาดครับ ลองเบิ่งก้อยเบิ่งดูครับทีนี้ มาเด้อ มากินข้าวนำกันครับ ข้าวเที่ยงครับผม แซ่บๆ ลองเบิ่งก้อยกันนะ คำใหญ่ๆ โอ้ แซ่บ โอ้ เสียงฝักก้อยก็เสียงดี โอ้ย เมนูอาหาร ก้อย ต้ม ส้มตำ ซอยจุ๊ แซ่บๆ มานำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนครับผม มื้อนี้โอเมืองดำมาหากินอาหารอีสานครับ ลาบก้อยครับ อยู่ร้านตำป่ากาฬสินธุ์นะครับเด้อ อยู่ดอนหัวฬ่อครับ อำเภอพนัสนิคมครับ จังหวัดชลบุรีครับ ไปครับผม ทีนี้ไปสั่งอาหารเมนูครับ โอ้ แม่ค้าก็ใจดีครับ น่ารักครับผม แม่ค้าก็ยังสาวยังสวยอยู่ครับผม เดี๋ยวสั่งกับข้าวแล้ว เดี๋ยวไปนั่งครับ ถ่ากินข้าวตั๊วทีนี้ มากินนำกันนะทีนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปรอจักคราวครับ มาครับ ทีนี้มากินข้าวนำกันครับ โอ้ย เบิ่งเมนูติล่ะครับ เบิ่งเมนูครับผม อาหาร ซิมซอยจุ๊ก่อนเลยครับ ซิมซอยจุ๊ก่อนเลย เดี๋ยวสิเล่นสูตรไอ้งัวน้อยเกือกตมบ่ครับ สูตรพ่อน้อยซอยเดิมครับผม เพิ่นแนะนำมา หันบ่สดมันบ่ถึงครับ มันบ่ถึง เบิ่งติครับ โอ้ เนื้อสดๆ ครับ โอ้ย แค่เห็นก็น้ำลายแตกครับผม โอ้ย เป็นตาแซ่บเด้ ซิมมื้อข้าวนะครับเด้อ โอ้ย สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย แซ่บอีหลีครับ กับบักแตงใส่จักบาทก่อน มาเด้อ พี่ๆ FC ทุกคนเอ๋ย มากินข้าวกับโอเมืองดำครับ กินข้าวคำใดก็แซ่บคือเก่าครับผม เดี๋ยวลองก้อยครับ ลองก้อย เบิ่งกันนะ มันคักปานใดครับผม โอ้ย น้ำลายแตกเด้ มาครับ คำใหญ่ๆ เลย โอ้ย คำใหญ่ตุ้ย ต้องซดครับผม บ่ซดบ่ได้ครับผม มันบ่ถึงพ่อน้อยเพิ่นว่า โอ้ย แซ่บครับ แซ่บอีหลี สุดยอดเลย โอเมืองดำบ่ได้ไปกินข้าวผู้เดียวเด้ครับมื้อนี้ พี่ๆ FC พาไอ้มือกล้องไปนำครับ บ่าวโบ๊ทนะครับผม โอ้ รูปหน้าตาหล่อครับผม เพิ่นนี่ เอาไปเป็นมือกล้องครับผม เพิ่นกินข้าวนำกันแซ่บๆ ให้เพิ่นซิมเบิ่งกันนะ จุเบิ่งกันนะ จุเพิ่นเบิ่งแหน่ จุพี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ บ่าวโบ๊ทเอ๋ย มาพี่ๆ เอฟซีทุกคนครับ ผู้ใดเห็นแล้ว ยังทันได้กินข้าวครับผม มากินนำกันครับ ถ้าเห็นคลิปโอมเมืองดำแล้วก็ เห็นแล้วหิวข้าวแซ่บๆ ก็เปิดคลิปเบิ่งนำพร้อม กินข้าวนำพร้อมครับ เมนูลาบก้อยอาหารอีสานครับ เบิ่งดูล่ะเมนูครับผม ต้ม ซอยจุ๊ครับ ก้อยครับ ส้มตำ แล้วก็ทอดเนื้อแห้งครับ สุดเท่านั้นครับผม เมนูนี่แซ่บอีหลีครับ ผมไปกินอยู่ร้านอาเด้อครับเด้อ ร้านตำป่ากาฬสินธุ์ครับ อยู่ดอนหัวฬ่อล่ะครับผม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับ แม่ค้าพ่อค้าใจดีครับผม ยังสวยยังหนุ่มอยู่ครับ ขอแต่ว่าสั่งไปได้เบิดทุกอย่างครับผม ตามใจที่เฮาสั่งครับ ตามใจที่เฮาสั่งครับผม เฮ็ดให้ได้เบิดทุกอย่าง กับข้าวก็แซ่บครับผม กินคำใดก็แซ่บ แซ่บทุกครั้งครับที่ไปเจอนะครับผม ที่ไปหานะครับผม ที่ไปกินนะครับ ซดต้มจักบาทเบิ่งดูครับทีนี้ มือกล้องก็นั่งกินอย่างเดียวครับผม บ่ปากบ่เว้าหยังดอก นั่งกินอย่างเดียวครับ โอ้ย ต้มก็ขมอำลำ ขม แซ่บ เดี๋ยวลองอีกคำก่อนครับ คาใจบ่อยากซดฮอดตอนมันพู้นล่ะ อยากซดแต่น้ำ มันแซ่บหลาย โอ้ย ซดเข้าคำนี่ก็ยังแซ่บคือเก่าครับพู้น มือกล้องเพิ่นก็ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟซีทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับผม ร้านตำป่ากาฬสินธุ์อาหารอีสาน แม่ค้าก็ใจดี อาหารก็แซ่บ อยู่ดอนหัวฬ่อ อำเภอพนัส จังหวัดชลบุรี